สวัสดีค่ะทุกคน Sora Reader ค่ะ ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับนิยายสืบสวนสอบสวนแปลญี่ปุ่นชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นชุดที่เราชอบมากเลยค่ะ ในนิยายชุดนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมที่มักจะมีเหตุการณ์อยู่ในคฤหาสน์บ้านห้องหอต่างๆ ที่มีกลไกที่มันสลับซับซ้อน แน่นอนค่ะ นิยายที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเป็นผลงานของอายาสึจิ ยูกิโตะนะคะ นอกจากจะรีวิวเล่มที่เราได้อ่านแล้ว เราก็จะมาแนะนำด้วยนะคะว่าควรจะอ่านเล่มไหนก่อนหรือหลังอะไรยังไง เพราะว่านิยายชุดนี้เนี่ยมีหลายเล่มเหลือเกินเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำว่าควรจะอ่านยังไงให้มันสนุกที่สุดค่ะ เอาละค่ะ มาทบทวนกันนิดหนึ่งนะคะ นิยายชุดคฤหาสน์ฆาตกรรมของอายาสึจิ ยูกิโตะเนี่ยเขาเป็นนิยายสืบสวนสอบสวนนะคะ แล้วก็ในแนวเรื่องเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการฆาตกรรมในห้องปิดตายนะ โดยสถานที่ที่เกิดคดีเนี่ยค่ะ จะเป็นคฤหาสน์ที่ออกแบบโดยสถาปนิกคนเดียวกันนะคะ นั่นก็คือนากามุระเซอิจิค่ะ ซึ่งนากามุระเซอิจิเนี่ยเขาเป็นสถาปนิกที่โด่งดังและมีชื่อเสียง และโดดเด่นในด้านการออกแบบคฤหาสน์ห้องหอต่างๆ ให้มีกลไกลึกลับซับซ้อน และนั่นจึงเป็นจุดที่เป็นเหตุของฆาตกรรมที่เหนือความคาดหมายค่ะ ตัวละครที่เป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องในแต่ละเล่มเนี่ยจะเป็นคนละคนกันนะคะ แต่ว่าในแต่ละเล่มในซีรีส์นี้เขาจะมีตัวละครที่เป็นตัวละครที่เชื่อมโยงในแต่ละคดีเข้าด้วยกันค่ะ ถามว่าซีรีส์ชุดนี้ต้องอ่านยังไงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามารถอ่านแยกเล่มได้นะคะ เพราะว่าในแต่ละเล่มเนี่ยจะเป็นคดีแยกกันนะคะ สามารถอ่านแยกเล่มกันได้ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะ เราก็แนะนำให้อ่านแบบเรียงลำดับมากกว่าค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวมันจะไม่เกี่ยวกันก็จริงอะแต่ว่าในเล่มที่ออกหลังๆออกทีหลังนะคะ นักเขียนเขามีการพูดหรืออ้างอิงไปถึงเล่มก่อนหน้านี้นะคะ ว่าตัวละครที่เป็นตัวที่เชื่อมโยงกันแต่ละเรื่องเนี่ยเขาไปทำอะไรกันมาไปแบบ ได้ไปเกี่ยวข้องกับคฤหาสน์หลังไหนมาบ้างอะไรเงี้ย ถ้าเราได้อ่านแบบเรียงลำดับนะคะ เราจะเห็นภาพชัด แล้วก็จะไม่ถูก spoil ด้วยนะคะ เพราะว่าบางเล่มเนี่ยจะพูดถึงตัวละครที่มีการ spoil ในเล่มก่อนๆหน้านั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็จะแนะนำให้อ่านแบบเรียงลำดับมากกว่าค่ะ อ่ะโอเค ถ้าอยากจะอ่านแบบเรียงลำดับตามไทม์ไลน์เนี่ยจะต้องอ่านยังไงบ้าง มาดูนี่เลยค่ะ นี่คือข้อมูลที่ได้จากสำนักพิมพ์ Prism นะคะ ในซีรีส์คฤหาสน์ฆาตกรรมของอายาสึจิ ยูกิโตะเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 9 ตอน 10 เล่มนะคะ เรียงลำดับตั้งแต่เล่มที่ 1 จนถึงเล่มที่ 10 ยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เล่มที่ 1 ค่ะ คดีฆาตกรรมในบ้าน10เหลี่ยม ตีพิมพ์ในปี 1987 นะคะ เล่มนี้แปลไทยแล้วค่ะ คิดว่าหลายคนคงรู้จักเล่มนี้นะ เป็นเรื่องราวของนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่ได้ไปเข้าค่ายพักร้อนพักแรมนะคะ ที่เกาะส่วนตัวที่มีบ้านเป็นรูปทรงสิบเหลี่ยมนะคะ แน่นอนว่าบ้านหลังนี้ก็ออกแบบโดยนากามุระเซอิจินั่นเองค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่ได้ไปเข้าค่ายพักแรมกันนั่นเองค่ะ นักศึกษาในกลุ่มนี้ก็เริ่มถูกฆ่าตายทีละคนนะคะ เล่มนี้เนี่ยมีความคล้ายกับและแล้วก็ไม่เหลือใครของอากาธาคริสตี้นะคะเป็นแนวฆาตกรรมใน ห้องปิดตายที่มีคนเสียชีวิตไปทีละคนทีละคนทีละคนนะคะ เป็นเล่มที่สนุกแล้วก็มีความหักมุมสูงมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยอ่านนิยายชุดนี้ เราแนะนำเล่มนี้ให้เป็นเล่มแรกนะคะ และถ้าเกิดว่าใครไม่อยากอ่านเป็นนิยายเนี่ย ฆาตกรรมในบ้านสิบเหลี่ยมได้ทำเป็นมังงะด้วยนะคะ ชื่อว่าฆาตกรรมบ้าน10มุมหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ซึ่งลายเส้นสวยมาก แล้วก็อ่านสนุกมากถึงแม้ว่าจะถูกนำมาทำเป็นมังงะก็ตามนะคะ ต่อไปเล่มที่2ค่ะ ถ้าเราดูตามไทม์ไลน์จาก สำนักพิมพ์ Prism ที่เขาให้มานะคะ เขาจะแนะนำให้อ่านคดีฆาตกรรมในกังหันทดน้ำก่อน แล้วจากนั้นก็ต่อด้วยคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์เขาวงกตนะคะ เขาแนะนำตามปีที่มีการตีพิมพ์นิยายในต้นฉบับนะคะ แต่ว่าเราแนะนำให้อ่านคดีฆาตกรรมในเขาวงกตก่อนนะคะ แล้วค่อยไปอ่านคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์กังหันทดน้ำเป็นเล่มที่3นะคะ เหตุผลก็เพราะว่าในเล่มกังหันทดน้ำเนี่ยเขาจะมีการเปิดเผยข้อมูลบางอย่างของตัวละคร จริงๆก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ส่วนที่เขาเปิดเผยเนี่ย เราจะอ่านคฤหาสน์เขาวงกตได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นนะคะ เพราะว่าในเล่มคฤหาสน์เขาวงกตเนี่ยเขาใช้เทคนิคนามปากกาของนักเขียนอะมาหลอกล่อเราให้แบบรู้สึกสนุกสนานไปกับมัน ไปกับเนื้อเรื่องอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเล่มที่2ที่เราแนะนำให้อ่านนะคะ ก็คือคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์เขาวงกตค่ะ สำหรับเรื่องคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์เขาวงกตนะคะ เป็นเรื่องราวของนักเขียนคนหนึ่งค่ะ ที่เขาเป็นนักเขียนชื่อดังนะคะ แล้วก็มีทรัพย์สมบัติมหาศาลเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่มีผู้สืบทอดทรัพย์สมบัตินี้นะคะ นักเขียนคนนี้เขาได้เชิญนักเขียนอีก4คนที่เป็นลูกศิษย์ของตัวเอง มายังคฤหาสน์เขาวงกตเนื่องในโอกาสครบรอบวันเกิดครบ 60 ปีนะคะ โดยมีข้อกำหนดไว้ว่านักเขียนทั้ง4คนที่ถูกเชิญมายังคฤหาสน์เขาวงกตแห่งนี้จะต้องแต่งนิยายกันคนละ1เรื่องภายในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ และถ้าเกิดว่าใครทำได้ครบตามเงื่อนไขนะคะ แล้วเป็นนิยายที่ดีที่สุดเนี่ย นักเขียนชื่อดังเจ้าของคฤหาสน์เนี่ยเขาก็จะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ ส่วนคนที่จะตัดสินว่างานของใครดีที่สุดสมควรได้รับรางวัลนั้น ก็จะเป็นแขกอีก3คนที่เกี่ยวข้องในแวดวงวรรณกรรมมาเป็นผู้ตัดสินนะคะ และในระหว่างที่ทุกคนกำลังมุ่งมั่นทำกิจกรรมเขียนนิยายตามที่เจ้าของคฤหาสน์เขาวางไว้นะคะ ก็เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น นั่นก็คือเจ้าของคฤหาสน์ถูกฆาตกรรมค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ นักเขียนแต่ละคนก็ทยอยเสียชีวิตไปทีละคนด้วยค่ะ เรื่องราวที่เหลือจะเป็นยังไง ใครเป็นฆาตกร และใครจะเป็นผู้ได้รับมรดกทั้งหมด ถ้าอยากรู้ลองไปอ่านดูนะคะ ลำดับต่อไปที่เราแนะนำให้อ่านนะคะ ก็คือ คดีฆาตกรรมในคฤหาสน์กังหันทดน้ำค่ะ คดีฆาตกรรมในคฤหาสน์กังหันทดน้ำนะคะ เป็นเรื่องราวของฟูจินุมะคิอิจิค่ะ คิอิจิเนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวของอิเซนะคะ ฟูจินุมะอิเซนะคะ เขาเป็นจิตรกรระดับอัจฉริยะที่ทำงานเกี่ยวกับการวาดภาพนะคะ ว่ากันว่าผลงานของอิเซเนี่ยเป็นภาพวาดที่เหนือจริงราวกับอยู่ในโลกของมนต์มายาค่ะ หลังจากอิเซได้เสียชีวิตลงค่ะ คฤหาสน์นี้ก็ตกเป็นของคิอิจิผู้ซึ่งเป็นลูกชายนะคะ และหลังจากอิเซเสียชีวิตไปค่ะ คฤหาสน์กังหันทดน้ำก็จะเปิดให้แขกเข้ารับชมภาพวาดของอิเซ ปีละ 1 ครั้งเท่านั้นค่ะ แขกที่ถูกเชิญมายังคฤหาสน์นี้ค่ะ ต่างก็เป็นคนที่หลงไหลคลั่งไคล้ในผลงานของอิเซทั้งนั้นเลยค่ะ 1 ปีก่อนนะคะ คิอิจิได้เปิดคฤหาสน์กังหันทดน้ำขึ้นมา เพื่อให้แขกที่ได้รับเชิญเข้ามาชมภาพวาดของพ่อของตัวเองนะคะ แต่กลับเกิดเหตุไม่คาดฝันค่ะ แม่บ้านของคฤหาสน์นี้ตกลงมาจากหอคอยเสียชีวิตค่ะ ซึ่งตอนนั้นทุกคนต่างลงความเห็นว่าเป็นเพราะอุบัติเหตุ 1 ปีถัดมาคิอิจิได้เปิดคฤหาสน์เพื่อให้คนมาชมภาพวาดอีกครั้งหนึ่ง แต่ปีนี้ก็ดันเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนกับปีที่แล้ว ดันมีคนเสียชีวิตในระหว่างที่เปิดให้ชมภาพวาดค่ะ นอกจากนี้คิอิจิยังได้รับจดหมายลึกลับข่มขู่ให้เขาออกจากคฤหาสน์หลังนี้ โดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำและทำเพื่ออะไรค่ะ อุบัติเหตุเมื่อ1 ปีก่อน การตายปริศนาของคนในปีนี้ แถมจดหมายลึกลับที่ถูกส่งเข้ามาอีก แล้วก็ภาพวาดที่ทุกคนต่างอยากเห็นนั้น ทุกอย่างมันจะเกี่ยวข้องกันยังไง และใครจะเป็นคนทำ คงต้องอ่านเอาเองในคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์กังหันทดน้ำค่ะ ลำดับที่ 4 นะคะ คดีฆาตกรรมในคฤหาสน์หุ่นค่ะ เล่มนี้ก็ได้รับการแปลไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เล่มนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าฮิริวโซอิจิค่ะ หลังจากที่พ่อตายค่ะ โซอิจิก็ได้รับมรดกเป็นคฤหาสน์หลังงามในเกียวโตค่ะ คฤหาสน์หลังนี้นอกจากจะเป็นสมบัติส่วนตัวของพ่อแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งของคฤหาสน์ยังถูกแบ่งเป็นห้องเช่าด้วยค่ะ นอกเหนือจากผู้เช่าที่มีนิสัยแปลกประหลาดแต่ละคนแล้วเนี่ย คฤหาสน์หลังนี้ยังมีหุ่นไม่สมประกอบและน่าขนลุก กระจัดกระจายอยู่ในทุกๆที่ของคฤหาสน์ค่ะ และในระหว่างที่โซอิจิได้มาดูแลคฤหาสน์แห่งนี้ ช่วงที่เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เกียวโต ความทรงจำเก่าๆก็ค่อยๆผุดกลับขึ้นมา แถมในเมืองที่เขาอยู่เนี่ยยังเกิดคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญขึ้น ฆาตกรจะเป็นหนึ่งในผู้เช่าของคฤหาสน์แห่งนี้หรือเปล่า นากามุระเซอิจิจะเป็นผู้ออกแบบคฤหาสน์แห่งนี้จริงหรือไม่ และความทรงจำของโซอิจิเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องนี้ ทุกคนลองไปอ่านเล่มนี้ดูนะคะ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเล่มนี้มีบรรยากาศ หรือให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างจากเล่มอื่นๆก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งในแง่ที่ดีนะ ลำดับที่ 5 นะคะ คดีฆาตกรรมในหอนาฬิกาค่ะ ซึ่งอันนี้ยังไม่มีแปลไทยนะคะ ต้องรออ่านในปลายปีนี้นะ ลำดับที่ 6 ค่ะ คดีฆาตกรรมในคฤหาสน์แมวดำนะคะ ตีพิมพ์ในปี 1992 ค่ะ ตีพิมพ์โดยแพรวสำนักพิมพ์นะคะ เล่มนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของชายชราความจำเสื่อมคนหนึ่งค่ะ ที่เขาเจอบันทึกลึกลับที่เขียนด้วยตัวของเขาเองนะคะ ในบันทึกเล่มนั้นนะคะ บอกเล่าเรื่องราวบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับฆาตกรรมในคฤหาสน์แมวดำค่ะ ปัญหาก็คือว่าชายชราคนนี้เขาไม่แน่ใจว่าสมุดบันทึกเล่มนี้ที่เขาเขียนขึ้นมาเนี่ยเป็นบันทึกจากเรื่องจริงจากความทรงจำของเขา หรือว่าเป็นเรื่องราวที่เขาแต่งขึ้นค่ะ ชายชราคนนี้จึงมาขอให้ชิชิยะกับคาวามินามินะคะ มาช่วยกันสืบให้หน่อยว่าบันทึกเล่มนี้เป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเพียงนิยายที่เขาแต่งขึ้นค่ะ เล่มนี้เนี่ยบรรยากาศในเรื่องค่อนข้าง dark <laughs> เราว่ามัน dark ที่สุดในซีรีส์แล้วแหละเนาะแล้วก็มีความ plot twist ด้วยนะคะ ในเล่มคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์แมวดำเนี่ยเป็นเล่มที่ให้ความรู้สึกเหมือนอ่านนิยายสอนนิยายนะคะลำดับที่ 7 ค่ะชื่อว่าคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์ตกใจนะคะ ยังไม่มีการแปลไทยมานะคะ ก็ต้องรอจากสำนักพิมพ์ Prism นะคะ ภายในปี 2025 นี้แหละลำดับต่อไปลำดับที่ 8 นะคะ ชื่อว่าคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์แห่งความมืดค่ะ ก็รอแปลไทยในปี 2025 นี้เช่นกันค่ะ และลำดับที่ 9 นะคะลำดับสุดท้ายมีชื่อว่าคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์หน้ากากมหัศจรรย์นะคะ ซึ่งลำดับที่ 9 เนี่ยในตีพิมพ์ไทยแบ่งเป็น 2 เล่มนะคะ เล่ม 1 และเล่ม 2 ค่ะสำหรับคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์หน้ากากมหัศจรรย์นะคะ เป็นเรื่องราวของเจ้าของคฤหาสน์หน้ากากมหัศจรรย์ที่เขาเชิญแขก ที่ได้รับการ์ดเชิญมายังคฤหาสน์แห่งนี้ค่ะ คฤหาสน์แห่งนี้เขาจะจัดงานปีละครั้งค่ะ ซึ่งงานที่เขาจัดเนี่ยเขาจะรวบรวมแขกที่มีความเหมือน หรือมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันกับเจ้าของคฤหาสน์ให้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวันเดือนปีเกิดนะคะ รูปร่างหน้าตาเกิดวันเดียวกันอายุพอๆกันอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเขาเชิญมาเพื่อที่จะทำกิจกรรมบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในคฤหาสน์เป็นเวลา 2 วันกับอีก 1 คืนค่ะ แล้วคนที่จะเข้ามาทำกิจกรรมในคฤหาสน์นี้ทุกคนจะต้องสวมหน้ากากนะคะและแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะ อยู่ดีๆก็มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นในคฤหาสน์แห่งนี้ค่ะสำหรับเรานะคะ เรามองว่าเล่มนี้มีความยากจำชื่อยากที่สุดนะคะ ในบรรดาทุกๆเล่มที่ผ่านมาค่ะ คือนอกจากเราจะจำชื่อตัวละครแล้วนะคะ เราต้องจำด้วยว่าตัวละครไหนใส่หน้ากากอะไรอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งงงมากแล้วมันแบ่งเป็น2เล่มเนาะในเล่มแรกเนี่ยยอมรับเลยว่าแบบเกือบเทอ่าน ทรมานมากเพราะมันอืดมันยืดแล้วชื่อเยอะนะคะ แต่พอแบบมันมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยจากนั้นในเล่มที่2นี่คือเครื่องติดเลยสนุกมากนะคะ โอเคค่ะ และนี่คือลำดับทั้งหมดที่เรานำมาฝากสำหรับนิยายชุดนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเราสามารถอ่านเล่มไหนหรือตอนไหนก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละเล่มแต่ละตอนเนี่ยเป็นคดีที่แยกกันค่ะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเราอ่านตามลำดับที่เราแนะนำไปเนี่ย เราจะไม่ถูกสปอยในเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วการอ่านจะได้อรรถรสกว่าค่ะ ใครที่ชอบนิยายสืบสวนสอบสวน แปลญี่ปุ่น โดยเฉพาะพวกแนวฆาตกรรมในห้องปิดตายนะคะ แล้วยังไม่เคยอ่านนิยายชุดนี้ เราแนะนำให้ลองอ่านดูนะคะ อาจจะเริ่มจากคดีฆาตกรรมสิบเหลี่ยมก่อนก็ได้ค่ะ แล้วอ่านเรียงตามลำดับนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีหาไม่ได้มีไม่ครบนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกเล่มอ่านสนุก หักมุมทุกเล่ม และมีความสนุกแบบเฉพาะตัวของแต่ละเล่มค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจเลือกอ่านเล่มที่ใช่ได้ง่ายขึ้นนะคะ ใครอ่านแล้วชอบเล่มไหนมากที่สุดคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ